ผู้หญิงสมัยนี้ค่ะชอบทำตัวเหมือนผู้หญิงขายบริการนะคะก็ทั้งเรื่องการแต่งตัวแล้วก็ความประพฤติอะค่ะซึ่งคิดว่าตอนนี้มันเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมไปแล้วอะค่ะอยากทราบว่าจะมีวิธีการแก้ไขได้อย่างไรคะ
ที่เราทำแบบนั้นเพราะว่าเราเห็นภาพในสื่อต่างๆจากสังคมตะวันตกหรือจากอะไรต่างๆซึ่งเขาก็แต่งตัวเพื่อที่เขาเรียกว่า เรียกให้คนสนใจถูกไหมครับแบบนั้นเขาเรียกว่าเรียกให้คนสนใจนะครับซึ่งก็ดีในแง่ของการทำธุรกิจอะไรต่างๆแต่บางทีมันก็มีผลตามมาเหมือนกันสำหรับการเลียนแบบ แต่เราต้องจำครับน้องๆเวลาเราเห็นไฟมันร้อนเนี่ยเราจะไปจับไฟไหม เราก็ไม่เลียนแบบเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆทุกคนรู้ว่าการแต่งตัวหรือพฤติกรรมแบบนั้นมันไม่น่าเลียนแบบเราก็ไม่จำเป็นต้องเลียนแบบจริงไหมครับ เรามีดาราดีๆที่แต่งตัวเรียบร้อยเรามีคนที่มีตัวอย่างที่ดีเราเลียนแบบพวกนั้นได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลียนแบบแบบนั้นซะคนที่กลุ่มนั้นก็จะน้อยลงไปในสังคมเราจริงไหมครับโดยที่เราไม่ต้องไปจัดการอะไรกับเขาเพราะมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเหมือนกันที่จะทำแบบนั้นใช่ไหมครับ ครับง่ายมากนะครับน้องๆทุกคนครับเราเกิดมาอยากจะเป็นคนดีเราเกิดมาอยากจะมีชีวิตที่ดีเพราะฉะนั้นเราเลียนแบบคนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีดีไหมครับ